กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์รีวิวเกม Doors กับสอนวิธีเล่นเกม Doors นะครับผม เกม Doors ลักษณะก็จะเป็นแบบให้เราผ่าน 100 ประตูนะครับ แล้วมันจะมีสัตว์ประหลาดด้วยนะครับผม แล้วเราต้องผ่านไปให้ได้ครับ แล้วมันจะมีอุปสรรคอย่างหากุญแจ หรือว่าห้องมืดนะครับผม หรือว่าสวิตช์ตะแกรงนะครับ เริ่มจากวิธีรับมือของ Rush ก่อนนะครับผม วิธีรับมือของ Rush มันก็จะเป็นแบบให้เราเข้าตู้ธรรมดาธรรมดานะครับ ตัวนี้เราเจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือแบบ มันจะเป็นแบบตัวหน้ายิ้มอะครับ ดูเลยครับ เวลามันมามันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถ่ายไม่เห็นตัวมันก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตัวต่อไปก็คือ Ambush นะครับผม Ambush ผมขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ผมหารูปไม่ทันนะครับ โอเคครับ Ambush มันก็จะเป็นแบบตัวสีเขียวสีเขียวนะครับผม แสงสีเขียว ไฟมันจะกระพริบถี่กว่า Rush นะครับผม แล้วมันจะมาหลายรอบนะครับ มันมาแบบ มันจะเร็วกว่า Rush 2 เท่าเลยครับ หรือว่าหนึ่งตึจึงหนึ่งก็ได้ว่าได้นะครับผม ต่อไปไอ้ Screech นี่แหละครับ มันน่ารำคาญที่สุดเลยครับ มันอยู่ในห้องมืดนะครับ คือมันจะเกาะตัวเรา แล้วมันจะพูดว่า bitch แล้วเราต้องหาตัวมันให้เจอนะครับผม ถ้าเราหาตัวมันไม่เจอทันเวลานะครับ แล้วก็จะตายและต่อไปนะครับคือ Figure แล้วก็ง่ายเลยครับ แค่ย่อแล้วก็หาสมุดผ่านห้องนั้นไปนะครับ ต่อไปนะครับผมคือ Seek นะครับ ให้เราตามแสงไปนะครับ แล้วมันจะมีห้องวงเวียนใช่ไหมครับ เราต้องไปตามประตูที่มันมีแสงนะครับ หรือว่าประตูที่มันมีตัวเลขนะครับ แล้วพอตรงนั้นนะครับ มันก็จะมีวิธีรับมือก็คือห้ามโดนมือ ห้ามโดนไฟแค่นี้นะครับ แต่ว่ามือจะโดนเยอะกว่า ถ้าโดนไฟนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น พี่ขอคิดก่อนนะครับ ก็เป็นเฮานะครับ เฮาตัวนี้ถ้าเรา speedrun มันจะเสียเวลามากเลยนะครับ ถ้าเราเห็นเธอเขียนลูกศรอะไรซ่าๆ หรือว่าหน้าจอซ่าๆ ให้เราหันไปนะครับ แต่กว่าจะออกจากประตูนั้นได้แบบโคตรน่ารำคาญเลยนะครับ โอเคครับสำหรับตัวต่อไปก็คือแจ็คนะครับ คือเราต้องลุ้นดวงนะครับ ลุ้นดวง และถ้าเราต้องเปิดตู้สองรอบถึง แล้วเราเข้าไปถึงจะเข้าไปได้ แต่มันเป็นระบบการล็อก auto นะครับ คือล็อก auto มันก็จะเป็นแบบ Figure Rush Ambush มันจะรู้ว่าเราอยู่ในตู้นะครับ และตัวต่อไปก็ไม่สิครับ ก็คือ ไอห้อง50เนี่ยครับ มันจะเป็นหนังสือนูนๆให้ไปเก็บทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น Nightmare ก็โคตรยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปคลิปหน้านะครับ ส่วน Inverter ที่มันจะได้เป็นตัวต่อไปคือไฮนะครับ คือเขาอยู่ในตู้ไม่มีตัวตนนะครับ วิธีรับมืออย่าอยู่ในตู้นานเท่านั้นแหละครับ มันก็ระวัง ambush ไว้ให้ดีนะครับ หลังห้อง50ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ